ก็สวัสดีด้วยนะเพื่อนคลิปนี้ก็อยู่กับ TV BK Channel นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเครื่องมันแหลกๆหน่อย ก็คลิปนี้ผมจะมา บอกแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะที่สามารถเล่นเกม ต่างๆได้ไม่จำเป็นว่าเกมอะไรนะก็ rov หรือ เกมต่างๆสำหรับใช้ปิงน้อยนะก็ เป็นแอปตัวนี้เลยนะ เขาเพิ่ง ได้ทำแอปมาประมาณวันที่ 27 ประมาณนั้นแหละ ก็ จะเป็นแอปตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะ มันเป็นแอปของแอปพลิเคชันของนี่นะ บุคคลคนนี้นะก็ สามารถ เข้าไปดูเครดิตเขาได้นี่นะประมาณนี้เลยเครดิตเขา ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะเพื่อนๆนะ ก็ จะเข้าไปดูเครดิตเขากดลิงก์ตรงนี้เลยนะก็ไปได้เลย ส่วนใครจะ ใช้แอปพลิเคชันนี้ก็สามารถเช่าได้ที่ เขาเลยนะกดเข้าไปในเครดิตเขาอะแล้วก็ทักคุยกับเขาเองนะ สามารถเช่าได้เดือนนึงก็ประมาณ50 บาทมั้ง เพื่อนๆก็ ลองไปดูนะ50 บาทนี่ ก็เดือนนึงก็โอเคนะ50 บาทไม่แพง ก็ ถามว่าเน็ตไวไหมผมยังไม่ได้ทำการทดสอบนะ ก็ จะมาทดสอบกันให้เพื่อนๆเห็นกันคลิปนี้เลย ส่วนวิธีการใช้ดูเลยนะ ตรงเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บใช่ไหม เนี่ยพอกดเข้าไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนๆกดเข้าไปนะ กดเข้าไปเนี่ย แล้วมันจะมี เอาง่ายๆดีกว่าเพื่อนๆกดค้างตรงเนี้ยตรงเซิร์ฟเวอร์น่ะ แล้วมันจะมีให้เลือกเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเห็นปะ ปึ๊บปึ๊บก็เลือกมาเซิร์ฟเวอร์1เลย แล้วกดยกเลิกออกไปก็ประมาณนั้น แล้วก็ปุ่มสวิตช์เปิดสีแดงนะเปิดเลย มันก็จะเขียนเชื่อมต่อสำเร็จ มันก็ออกเลย เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูมันเข้าได้หรือเปล่าเอา test speed ให้ดูก่อนดีกว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันมันเล่นได้หรือเปล่า แต่เขาเขียนเลยนะสำหรับเล่นเกมแอปพลิเคชันนี้ก็เขาเขียนได้เขียนไว้สำหรับเล่นเกม ผมไม่รู้นะว่าเขาจะทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ตอนไหนคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์สร้าง แอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าเขาเห็นเขาโพสอะไรไม่รู้นะเห็นว่า มีเน็ตประมาณ 1,000 จิกอะไรประมาณนั่นแหละ ก็ เขาเปิดให้เล่นฟรีกันอยู่นะตอนนี้นะ ถ้าใครอยากเช่าแบบเป็น VIP 50 บาท 1 เดือนก็สามารถไปเช่าได้ที่เขาเลยนะช่อง Facebook เขา เครดิตก็ อยู่ในแอปพลิเคชันเลยนะ มานั้นเลย มันก็ค่อนข้างนานหน่อยนะเดี๋ยว test ping ให้ดูกันก่อนมันโอเคหรือเปล่า เห็นไหมเพื่อนๆ38เองนะ บอกเลยว่า สุดยอดจริงๆ ดีกว่าเซิร์ฟสิงคโปร์หรือเซิร์ฟไทยที่เราเคยสมัครไว้เล่นเกม ROV กันอีกนะ นี่38นี่ถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนๆนะ แอปพลิเคชันที่แบบสุดยอดมากเลยนะ โอเค เดี๋ยว ออกกันเลยนะ ออกไปเลย เข้าเกมเลย เข้าเกมไปเลย ถ้ามันกลับหัวยังไงก็ขออภัยนะพอดีจะทำการเข้าเกมให้ดู กันจะได้กระจ่างไปเลยว่ามัน แอปนี้มันเล่นเกมได้หรือเปล่านะ ก็ประมาณนั้น ผมว่าได้นะเพื่อนๆนะ จะดูการโหลดก่อนได้เปล่า โอ้โห โหลดอย่างนี้มันจะได้หรือเนี่ย ปกติมันต้องฟึบมา50แล้วนะ ใช่เหรอโหลดแบบนี้ อ้าวได้นี่อ้าวประมาณนี้ นี่นะทำการยืนยันนะ ยังเชื่อมต่ออยู่นะเซิร์ฟเวอร์สำหรับเล่นเกมเชื่อมต่อสำเร็จ โอเคนะ แสดงว่ามันยังเชื่อมต่ออยู่นะ นี่ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะ เห็นไหมมีกุญแจอยู่นะ เดี๋ยวไปดูมันเล่นกันได้หรือเปล่า เพื่อนมันเล่นได้นะ ก็ เป็นการดีเลยนะสำหรับใครคอ ROV นะ โอเคก็ไม่ต้องง้อไป OpenVPN อีกเลยนะ ก็แอปตัวนี้เลยนะสามารถเล่นเกมได้โอเคเลย สำหรับคนในช่องผมนะก็สามารถไปโหลดกันได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้ก็กดเข้าไปดูเครดิตเขาด้วยนะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิป เครดิตเขาก็ใครจะสมัคร VIP ก็ทักไปหาเขาเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกปิงนะถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนะ ตอนนี้มันอยู่ที่129แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนลองดูก่อนมันจะต่ำลงมาไหม ต่ำลงมาแล้วนะเพื่อนๆนะ85 78ประมาณนี้เลยนะโอเค ก็เล่นได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเพื่อนนะเพื่อนๆลองดูนะ โอเคครับบ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ